วัตถุประสงค์ในการจัดผ้าป่าในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีคนตาบอดอยู่ทั้งประเทศเนี่ยเป็นแสนคน คนตาบอดเป็นแสนคนที่อยู่ทั้งประเทศเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาขาดโอกาสทางด้านการศึกษา แล้วก็การมีงานทำเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนื่องในมหามงคลวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุ 86 พรรษา ทางสมาคมเลยตั้งใจจะจัดกิจกรรมนี้ เพื่อเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนคนไทยมาช่วยกันคนละไม้คนละมือครับในการถวายทำบุญช่วยคนตาบอด ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับผม
ครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ร่วมกันบริจาคกองผ้าป่าในครั้งนี้นะฮะเพื่อให้โอกาสกับ คนตาบอดทุกท่านนะฮะซึ่งยังขาดโอกาสนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษา และก็ความเท่าเทียมกันในสังคม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อเราได้ ปัจจัยตรงนี้เราก็สามารถจะช่วยเหลือเกื้อกูลพวกเราทุกคนนะฮะก็รบกวนทุกท่านนะครับหากมีจิตศรัทธาก็บริจาคได้ตามช่องทางที่กำหนดไว้ครับขอบคุณครับ
ก็บอกว่านี่เป็นโอกาสในการร่วมทอดผ้าป่าที่ได้บุญหลายต่อนะคะ เพราะว่าผ้าป่านี้เนี่ยจะเป็นผ้าป่าที่ช่วยยกคุณภาพชีวิตคนพิการให้ดีขึ้นกองละ 99 บาทเองนะคะ โดยส่วนตัวเคยทำงานกับคนตาบอดค่ะ รู้เลยว่าคนตาบอดเนี่ยเป็นคนที่มีพลังมหัศจรรย์ข้างในเยอะมากนะคะ เวลาที่เราสูญเสียศักยภาพบางอย่างในชีวิตไปเนี่ย สิ่งที่เหลืออยู่เนี่ยมันจะทดแทนค่ะ เพราะงั้นคุณจะสังเกตเห็นว่าคนตาบอดที่ลุกขึ้นมาสู้ชีวิตได้เนี่ยเขาจะมีพลังในการสู้ชีวิต แต่เขาก็ยังเดินต่อไม่ได้เพราะเขามองไม่เห็น เขาต้องการการสนับสนุนจากคนตาดี เหยาะเข้าไปนิดเดียวนะคะ เขาจะไปได้อีกไกลมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาการศึกษาหรือว่าการอบรมอาชีพ เพื่อให้คนตาบอดสามารถดูแลตัวเองได้ เพราะจริงๆแล้วมีการนำองค์ความรู้จากต่างประเทศมาทำให้คนตาบอดสามารถใช้ชีวิตได้โดยลำพัง แต่ว่ากระบวนการเหล่านั้นเนี่ยต้องผ่านการอบรม แล้วก็ยังขาดในเรื่องงบประมาณที่จะสนับสนุนอยู่บางส่วน เพราะงั้นผ้าป่าที่เราพูดถึงนี้นะคะ จะช่วยทำให้คนตาบอดช่วยตัวเองได้ ซึ่งถือว่าเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะเป็นการให้ที่ทำให้เขาอยู่ได้อย่างยั่งยืน ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ